สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสําหรับวันนี้ค่ะสําหรับวันนี้ก็จะเป็นการบันทึกการสอนผ่านโปรแกรมซูมของชั้นปสามทับมนะคะเราจะเริ่มจากการเขียนตามคําบอกในชุดที่ยี่สิบเอค่ะพร้อมแล้วเตรียมตัวค่ะคําที่หนึ่งจะรดเขียนเลยค่ะ ใครไม่ทันรีบบอกคุณครูนะคะทันเนาะคำที่สองค่ะกาญยาการยาไม่ทันค่ะอ้าวจิตรเขียนเร็วจยวแป๊บหนึ่งเอาอุปกรณ์แป๊บนึงอุปกรณ์เยอะมรกรุรรุ หาอุปกรณ์อยู่แป๊บนึงอ่วันนี้ใช้ตัวนี้ละตั้มเ็นจะได้ยินคำที่สองจันยาจันยาหันนะคะ คำที่สามจอล,ลีจอล,ลีคำที่สี่เจ้ารวดเจะารวดคุณป้าคุณป้าชอบเรื่องน้อครับผมลูกเพิ่งเข้ามาเหรอคะเมื่อกี้เน็ตลด โอเคในตุดนะคะเอาเริ่มใหม่คะ่ะค,คำที่หนึ่งจรดคำที่หนึ่งจรดได้ยินชัดขึ้นไหมคะได้ยินชัดขึ้นชัดขนนึ้นนะคะ<า>่ะตัอ่องจันยาจันยาหนูเพิ่งมาการัวดการลวดจัน,จนอ,อ่า อันนี้คูปไปคำที่สองแล้วนะคะคำที่สามจอรีจอร,ร,จอร,รีคำที่สี่จรวดจรวดคุณแมวคะหนูเพิ่งมาอ่ะเขียนคำที่สี่เลยค่ะเพิ่งมาเพิ่งมาก็ตอบไปเลยนะคะคำที่ห้า จระเข้จระเข้ครูครับคำที่สี่อะไรนะอ่าเมื่อกีค้คำที่สี่จรวดคำที่ห้าจระเข้คำที่หกจริงจริง ความจริงอะค่ะความจริงนะเขียนเฉพาะคำว่ารดเลยนะคะอันนะคำที่เจ็ดจริงไซส์จริงไซส์คุณคะหนูไม่ทำคำที่เจ็ดค่ะเอยคำที่หกค่ะคำที่หกคำว่าจริงจริงความจริงนะคะให้เขียนเฉพาะคำว่าจริง สึตันแล้วนะํำท,ที่เจ็ดจิงไซจิงไซไม่ใช่ okay. ไม่ถึงก็ถึงเจ็ดไซไซำที่แปดจอจอแจกจ่อแจก คำที่เก้าจอกแหนจอกแนหนคำสุดท้ายจ้องหนองจ้องหนองอใครที่เพิ่งเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะเขียนคาที่ลูกเขียนตามทันนะคะ แล้วก็ประเดี๋ยวก็อาจจะไปแก้ข้างหลังก็ได้นะคะอ่ันตัวอนุญาตเสร็จแล้วนะคะหมดเวลาหมดเวลาแล้วเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาตรวจคำตอบนะคะเออตรวจคาตอบค่ะอ่ามาดูมันนทำที่หนึ่งค่ะจะโรดจะรดถูด้วย ใช่ไหมคะอ่าสีแก้เป็นตัวสีแดงให้แล้วนะคะคำที่สองจันยาจันยาจันยาที่สองถูกนะคะคำที่สามจารีจารีคำที่สี่จรวดจรวด คำที่ห้าจอระเทจอระเทคำที่หกจริงจริงนูตอนนี้ครูแมวค่ะหนูฟังครูแมวที่ครูแมวพูดตอนนี้ค่ะไม่ชัดเหรอคะข้อหนึ่งถึงข้อสามหนูฟังครูตอนนี้เขียนค่ะ อเขียนไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเยี่ยมค่ะคำที่เจ็ดจิงไซจ์ิงไซต์คำที่แปดจอกแจกจอกแจกคำที่เก้าจอกแหนจอกแหน และคำสุดท้ายจ้องหน่องจ้องหน่องอ่าหมดเวลาในการตรวจหมดเวลาใครผิดเดี๋ยวลูกก็ไปแก้นะคะอ่าใครถูกก็ติดมาโอ้ยเยี่ยมมากเลยรเราเรียมตัวมานะคะอ่าต่อไปวันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนนะคะ เนื่องจากว่าหลังจากคุณครูตรวจแบบหักหลังจากคุณครูตรวจแบบก็สอบออนไลน์แล้วพบว่ามีเรื่องอยู่บางเรื่องที่นักเรียนบางคนยังไม่เข้าใจบางคนอาจจะเข้าใจแล้วดังนั้นครูก็จะมาทบทวนให้ก็คือเรื่องอักษรน,นำนะคะครูแล้วหลายคนคะแนนอ,อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะดังนั้นนะคะจะแจ้งให้นักเรียนทราบว่า เวลาครูให้ลูกทําแบบทดสอบลูกทําด้วยตัวเองนะคะให้ทําด้วยตัวเองเพื่ออะไรเพื่อที่ครูจะได้ทราบว่าเพื่อนที่เรียนไปลูกเข้าใจไหมหากลูกไม่เข้าใจคุณรูก็จะเอานมาทบทวนให้อีกครั้งแต่ถ้านะแต่ถ้าลูกอ่าไม่ได้ทําด้วยตัวเองแล้วได้เต็มสิทเนี่ยครูก็เข้าใจว่าลูกเข้าใจแล้วครูก็จะไม่กลับมาทบทวนให้แล้วคราวนี้ผลเสียเกิดอใไรคะ ก็เกิดกับลูกใช่ไหมคะลูกก็จะไม่มีความรู้นะคะอ่าเรามาดูเรื่องวันนี้ทบทวนเรื่องคําอักษรน,นําตรงนี้ไม่ต้องจดนะคะลูกไม่ต้องจดนะคะฟังคุณครูอย่างเดียววันนี้เป็นการทบทวนนะคะอ้าวมาดูคําอักษรน,นํานะคะจะมีอยู่สองประเภทประเภทแรกเราเรียกว่าอักษรน,นํำย่างเดียวนะคะจําได้ไหมคะ อักษรน,นำพยางเดียวประเภทที่สองเราเรียกว่าอักษรน,นำสองพยางจำได้ไหมจำได้นะเราเคยเรียนมาแล้วกลับมาดูที่อักษรน,นำพยางเดียวซึ่งก็มีอยู่สองชนิดชนิดแรกนะคะที่ครูย้ำอยู่เสมอก็คืออนำยอซึ่งมีเพียงสี่คำเท่านั้นคือคำว่าอะไรบ้างคะย่า <Yeah. S 1> yeah. อยู่ยายา่าใ็นไหม่าเวลาอ่านออกเสียงออกเสียงเป็นพยางเดียวยาเห็นไหมคะยาอ่าอยู่ยางยางยาใช่ไหมคะอ่าหนึ่งพยางใช่ไหมคะต่อไปประเภทที่สองหอนำหอนำต้องเป็นหอนำอักษรต่ำเดียว เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจําอักษรต่ําเดี่ยวว่ามีกี่ตัวแล้วนะมีสิงตัวแต่ขอจะนําเพียงแปดตัวเท่านั้นก็คือนําตัวรอเรือตัวงองูนอนหนูยอหญิงมอมายอยกักษ์ลอลิงและวอแหวนนะคะอ่ามีคำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาช่วยกันหานะคะขออนุญาตลบข้างข้างตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราต้องช่วยกันมาเรานะคะ อ่าครูลบเดี๋ยวท่านเรียนต้องช่วยคุณครูคิดนะคะตรงนี้อ่าโอเคอ่ามาดูคำแรกค่ะขอนำรอมีคำว่าอะไรบ้างคะใครคิดได้ขอนำรอรู้ราน่าได้ยินมารู้รามีอะไรอีกคะรเร็วเร็วเร็วครับ<ะ>อะไรคะรหรืออ่า อ่าช่วยกันห้องนี้ช่วยกันเอาเลยขั้นต่อไปอะไรอีกคะก็ได้เกันฮะจิ้งอะไรนะเป็นมแมลงตัวหนึ่งจิ้งอะไรนะขอ,อนำอ่าเขียนรอจิ้งอะไรนะ,ะจิ้งรีครับอ่าจิ้งรีอ่าเห็นไหมคะต่อไปขอ,อนำงออ่าช่วยคุณผูณค้คิดสิ หอนำงอเร็วห้องนี้เก่งมากไงครับงากระชังครับกระชังครับไงไไงนะไงครับมันว่าอ่าได้ยินว่าเหงาเหงาแน่นอนเลยอยู่บ้านใช่ไหมทำอะไรอยู่กระชังครับนิชาอ่านนิชาไงครับงาค่ะชังครับอะไรนะคะงาไงอ่านนิชาว่าไงขออีกหนึ่งคำ รัชโนนก็เอารัชานนท์ค่ะงอนะครับรัชานนท์ตอนนี้ครูให้รัชานนท์ตอบค่ะอ่าไหนคะรัชานนท์ตอบว่าอะไรคะออารัชานนท์ว่าอย่างไรออารัชานนท์เงียบไปฮะหางหยเหรออ่ามาดูใช่ไหมขอรักษออะไร หอนำคือ beeping, อักษรสองตัวจะต,ต้องอยู่ติดกันแบบนี้แล้วนี o o like okay, ่ต oh, ัวงอเนี okay. ่ยมันเป็นตัวสะกดมังไงกันแล้วอะเรเป็นหอนำงอนี่ะเอามันพระค่ะงอนงอนโอเคงอนอ่าต่อไปนะคะหอนำงอหอนำงอกิตติยานีค่ะเอากิตติยานีก่อนค่ะ นอนค่ะหนูนอนอ่าโอเคน้อนใครคะนิชานิชาค่ะเริ่มเลยชื่อก่อนค่ะเดี๋ยวค่ะทีละคนววันพระเอออ่าเดี๋ยวให้ให้คนอื่นบ้างอ่าเดี๋ยวก่อนคนอื่นค่ะวันพระดีกว่ค่ะไปคะนิชาค่ะอ่านิชาค่ะหนูอ่าหนูอ่ามีอีกไหมคะ ไหนอะชาววันพันธ์น่ะอ่ะเดี๋ยวยกมายกก่มาให้ยินเสียงไหมเนี่ยได้ยินเสียงอหอเขาละไรกันมั้งอ่ะยกค่ะหวานค่ะอะไรนะคะยกมาหยกได้ยินเสียงไหมหวานค่ะหวานเหรอลูกอ่ะมาดูใช่ไหมใช่ไหมคะหวานขอนอนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ วันพระอะไรนะคะเอาวันพระว่ายังไงคะนีค่ะหนีอาโอเคหอน้อจ้าค่ะอาต่อไปหอนำยอยอหญิงนะคะเราอวันพระค่ะคิจาเพค่ะตอะเพาะหนึ่งโค้กนั้นหอนำยอออะวันพระว่าย่งไรครครับ คุณครูฟังไม่ชัดค่ะย่าย่าโอเคย่าอ่าย่าก็มันเป็นตัวนี้อ่ะแป๊บนึงงหมาบูดคุณกูก็ใหญ่กูใหญ่จะพูดสิอย่าพูดหนยอะไรคะไม่ใช่อะไรอะไรคะ

อาพี่พยาณีหมออาหมออเราตามก็รจคค่ะนะดนึทตามข้อตกลงใครจะตอบต้องเอ่ยชื่อตอบต้องให้คุณคะดีะนอดีก็อย่างนี้ก็ตอบใครจะตอบค่ะใครจะตอบคน สี่สิามอค์อัน่กสิบอัยักิติเอดีอ่ะกิติานีดค่ะมอนหอลเคหมอนชาค่ะอันนีชาค่ะหมีต่อไปหอนำยอยอยักน้ลูกา ฮุค่ะยกค่ะจีรัชยาอาจีรัชยาโยกค่ะยกมาชื่อน้องเลยยกอ่ามีอีกไหมคะขอนำยอเด่นหนาไหมคะมีไหมคะหอนำยอกิบียดีก็ราไปปูวิสส่งกิบเบียดีก็รับกนีีค่ะกอลากดค่ะกอลากด เดี๋ยวเอาจิติยาเนี้ก่อนค่ะอยูกอลากดแป๊บในร้านค่ะถือคอยโต๊ะข้าะอะไรนะคะร้านอ่ะยางค่ะยางเหรอยางแบบนี้เหรอลูกยางแบบนี้เหรอคะไม่ใช่อ้าวกอลากดค่ะกอลากดค่ะหยิบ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 ค่ะขออีกหนึ่งครั้งค่ะ คุณพระค่ะขนน้ค่ะนเนนค่ะใครนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนบครับ่ะเดี๋ยวบรรพ่ารอแป๊บหนึ่งให้ไเพ่นบ้าอ่ามีมีใครคะเมื่อกี้ใครจะตอบคะใครจะตอบคะอคุณรูถามได้ไหมเอากิติยาอ่าเดี๋ยวลองถามคนอื่นบ้างกิติยาบุญย่องค่ะค่ะยือกค่ะอะไรนะเยือกค่ะเยือกโอเค เลือกอ่าต่อไปขอนำรออ่ะคนนี้คุณราชานุนทองผิดรัชานุลทองผิดค่ะราชานุนทองผิดค่ะหลานครับหลานหลานค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกหลานค่ะนี่ทำไมยังเป็นภาษาอังกฤษีจือเลยค่ะใช่ค่ะแกเอาวันพ่อค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะครูลานนะคะ อ่าดูครูขออีรชัชยาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอเรียก่อนเรียยก่อนนะคะอ่าคุณครูขอเรียกชื่อดีกว่าขวัญสุดาค่ะขวัญสุดาขวัญส,สุดาได้ยินชื่อครูไหมคะได้ยินไหมคะอ่าปะวีณอ่าให้ปวีณตอบก่อน<ง>อะไรคะอะไรคะปะวีณตอบดังๆลงครับ หลงน่าหลงขออีกหนึ่งคำเด็กรูขอเรียกเองนะคะนั่นสิที่ศักดิ์คาดวงท่รักสิทธิศักดิ์คโอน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 เหรออาใช่ไหมคะโรอหรือเปล่านี่มันโลไม่ใช่นะคะ อ่าขอมยัดลบเอาใครตอบอีกคะนิะะาานชาค่ะอันนี้ค่ะอานิชาค่ะเหลือค่ะเหลือโอเคต่อไปหอนำวอรัชพลค่ะเชนุตองตกิดครับเดี๋ยวค่ะรัชพลค่ะฮะหอหอนำวอค่ะหวานค่ะหวานเคหวาน ย่งมากเดี๋ยวคุณขออนุญาตเรียกเดี๋ยวคุณขออนุญาตเรียกค่ะคุณขออนุญาตเรียกค่ะใครไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อจริงคูก็ไม่เรียกไม่ถูกนะปูริสค่ะปูริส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 หอนำวอค่ะหวังครับหวังโอเคหวังต่อไปมิคิ๋งนะอรัญชันทองผิดครับอรัชันทออรชันทองอรัชันนทองผิดค่ะ วูดวีดครับวูดวีดอ่าวูดวีดอ่าเย่ยม,มากวีอ้าพ่อพ่อพ่ออ่าเย่ยม,มากอ่าจำได้ไหมคะ,ะนี่คือเรากําลังเรียนเรื่องอักษรน,นําแล้วก็เป็นอักษรน,นําพยางเดียวซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คืออนายอซึ่งมีสองนำก็คือยาอยู่ยางย,ย,ยายๆๆอหนอนอักษรนาเดียวอักษรน,นำเดียวแปดตัวนะคะก็นักเรียนก็ช่วยคุณค่ะ ต่อไปมาดูอักษรนำแบบสองพยางอักษรนำแบบสองพยางให้นักเรียนจำเลยว่าชนิดที่หนึ่งอักษรสูงนำอักษรต่างดั้นั้นนักเรียนจะต้องจำอักษรสูงที่ได้ปลายยางต้องจำให้ได้นะคะอักษรสูงมีอยู่สิบเอ็ดตัวผีฟาาถุงข้าซามีสองตัวใช่ไหมคะ

แล้วก็จะมีพวกอักษรต่ำเป็นพยัญชนะตัวที่สองเช่นคำว่าผลิตผลิตอ่านว่าผลิตเป็นสังเกตนะคะการอ่านอักษรนำอักษรสูงนำอักษรต่ำสองพยางพูนพยางแรกเราจะอ่านออกพยางที่หนึ่งส่วนพยางคที่สองเราจะอ่านเหมือนกับหอนำเห็นไหมคะหอนำตัวนี้แล้วเราเขียนคำอ่านขนมอ่านว่าขนมขนมค่ะ สนุกสนานอ่านว่าสนุกสนานอ่ะคราวนี้คิดอีกหนึ่งคำเองสิอักษรสูงนำอักษรต่ำคำว่าอะไรดีช่วยครูคิดสิอักษรสูงนำอักษรต่ำช่วยชิดคำหน่อยค่ะพขาจเพิ่งลงแล้วใครช่วยครูคิดได้คะอักษรสูงนำอักษรต่ำให้ดูอักษรสูงเนี่ยข้างบนตรงเนี้ย ข้างบนตัวนี้อ่ะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าต้องเก็ียมตั้งจะต้องเป็นพยัญชนะตัวแรกอืมนำอักษรต่ำทำได้ดีใช้คิดเร็วใช้คิดเร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วเร็ววันพะครับวันพะค่ะชะงนชะงนอ่าชะงนมันเป็นภาษาจีนได้ชะโงนอ่า มาตรวจก่อนชอชิงชชิงเป็นอกักษรใช่ไหมใช่อกักษรสูงอกักษรสูงใช่ไหมคะ,ะอม,มองูเป็นอกักษรต่ำถูกต้องเชิงหนอ่านว่าชะหนนเราต้องเติมหอถ้าเราไม่เติมหอมันจะอ่านว่าชะงนถูกไหมคะก็ไม่ถูกนะคะไปชนิดที่สอง อักษรกลางนำอักษรต่ำอ่าหนลองท่องซีอักษรกลางหลักในการจำของเราคืออะไรนะไก่จิกเด็กตายตายบนไก่ตัวนี้โหดใ้ายมากเลยนะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนไก่บนไก่ก็ไก่จิกจ้าจ้าเด็กต่อชะดาเด็ตอเด็กตายต่อประตักกับต่อเต่า บนบอใบไ,ไม้ป่าปลา,ปาปงออ่าใช่ไหมคะคำเหล่านี้อ่าระบายสีฟ้าจากเป็นพยัญชนะตัวแรกแล้วก็จะมีหักษรต่ำเป็นพยัญชนะตัวที่สองๆๆนะคะๆๆอย่างเช่นกนันโอ่านว่ากนันกปลาดอ่านว่าปลาลดตะลิงอ่านว่าตะลิงข่าวนี้ลูกช่วยคิดสิทำอะไรดีอักษรกลางับอักษรต่ำ อันดับครับวันพระค่ะกระ,ะต่ายคำว่าอะไรคะลูกกระต่ายกระต่ายกระต่ายครับกระต่ายเหรออ่ามีใช่ไหมเปิดรูปลาเป็นอ <ไป S 1> ักษรนนำไหมลูกนำตรงไหน ตัวนี้พย,ยัญชนะสองตัวก็จริงแต่มันไม่ใช่อักเนำเพราะมันอ่านในยางเดียวควบกันใน<ช>นี้ตัวนี้เป็นคำพรดกลาเพราะนะกระต่ายไม่ใช่อักษสงนำนะคะวิชาค่ะนิชาค่ะจรดค่ะจะร,รดอ่าเมื่อกี้เราพุ่งพูดถึงใช่ไหมคะจรดใช่อ่าดูตัวก่อนจอจานจอจานตัวนี้เป็นอักษรงกลางลูกสาวใช่ต่อ รอเรือเป็นอักษรต่ำค่ะจะรถอ่านว่าจะการโหลดอ่าถูกต้องอ่าตรงนี้นักเรียนถูกแล้วใช่ไหมคะต่อไปที่จะทําให้นักเรียนทําข้อสอบผิดอยู่เสมอเพราะนักเรียนคิดว่าเขาเป็นอักษรน,นําแต่เขาไม่ใช่อักษรน,นําใช่ไหมคะครูบอกแล้วอักษรน,นําถ้าแบบสองพยางต้องอ่า จะต้องอักษรสูงนาอักษรต่ำกับอักษรกลางนำอักษรต่ำเท่านั้นหากตัวหน้าเป็นอักษรต่ำตัวที่สองเป็นอักษรต่ำเราไม่เรียกอักษรนํานะคะแต่เราจะอ่านแบบเรียงพยางอ่ะอักษรต่ำมีอะไรบ้างนี่สิบสี่ตัวมีเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะอย่างเช่นพลังพอพานเป็นอักษรต่ำนํำลอลิงซึ่งเป็นอักษรต่ำเวลาอ่านอ่านว่าพลังเราไม่เติมหอนำตรงนี้ คราวนี้นักเรียนแยกถูกหรือยังคะอักษรนํำการอ,าอ่านอักษรนํำกับการอ่านเรียงถูกหรืยังแยกถูกหรือยังคะแยกได้แล้วนะทนายพอทหารเป็นอักษรต่ำตอนหนูก็เป็นอักษรต่ำเวลาอ่านก็อ่านว่าทนายแล้วไม่เติมหอไปนะคะทยอยพอทหารเป็นอักษรต่ำ ยอยักก็เป็นอักษรตา่าอ่านว่าอายอยอ่านไหนลองช่วยคิดสิทำอะไรอีกที่เป็นอักษรตา่านำอักษรตา่าอ่าเพาิ่มอ่าเขียนตัวแรกให้เพียนเผือจะได้คิดออต่อเียเียเียอช้าเป็นอักษรตา่านำอักษรตา่าคำว่าอะไรดีวันพัะค่ะวันพัะค่ะนรก อะไรคะนรกครับสี่อมีข้อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวฟังค่ะวันพระค่ะตอบค่ะนรกครับฮะนรกครับครูได้ยินคานี้โอเคอ่าเปลี่ยนอ่านรกนรกนองหนูเป็นอักษรต่ําน้ำรอเรือซึ่งเป็นอักษรต่ําถูกต้องค่ะอ่านว่านรกแบบนี้อ้าวใครอีกคะใครจะช่วยครูอีกหนึ่งคำ กิติยานีค่ะ,ยคะพยานค่ะพยานพยานค่ะอ๋อพยานโอเคพ,าาคพายานอะพอพานเป็นหนักหอนต่ำยอยักษ์เป็นหนักกสส็อ่านว่าพยานค่ะแต่พอจบอ่าวันนี้ใครเข้าใจแล้ววันนี้ใครเข้าใจแล้วอ่า เดี๋ยวคุณคุณจะสต็อปแชร์ก่อนนะคะเพื่อจะดูว่านะักเรียนเข้ามาเพิ่อมอีกกี่คนอ่ะวันนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้นวันนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้นโอเคแล้วเรียนแยกได้แล้วใช่ไหมคะว่าอักษรน,น้ำการอ่านอักษรน,น้ำกับการเอามือลงคะลูกการอ่านอักษรน,น้ำกับการอ่านแบบเรียงพยางค์อะไรนะคะแล้วก็เดี๋ยวลูกก็กลับไปเรียนในช่อง youtube เช่นเดิม สำหรับในช่อง YouTube วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องคำขวัญ <ทำ S 1> ซึ่งคุณรูก <คำ S 1> ็ก <มา S 1> ได้สอนลูกไปแล้ววันนี้ก็มาทบทวนอีกครั้งเพื่อให้เกิดความแม่นยำนะคะอ,อ่แบบหนึ่งใครเพิ่มมีใครเพิ่มคะมาเก็ับำมาแล้วนะคะอ้าม,มีดูซิมีเพิ่มไหมอปอาบินมาแล้วนะคะเช็คือแ๊บหนึ่งน่ะจิราพรโอเคนะคะ วัชพลใช่ไหมคะอ่าวันนี้ก็เยี่ยมมากสำหรับการเรียนของเรานะคะทุกคนให้ความร่วมมือดีมากออกมือให้เลยกมือ,อให้เลยเก่งมากอ่านะคะแล้วเราก็จะเจอกันอีกครั้งนะคะในวันพุธนะคะเวลาเดิมคือจะพยายามให้ตรงเวลาให้มากที่สุดนะคะอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสล้วก็น่าได้วันนี้จำไม้